สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ นี่ก็7 โมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะมารดผักก่อนจะไปนะคะ ส่งกล่องข้าวให้คุณ FC นะคะ ที่อำเภอวานรนิวาสเนาะค่ะเนาะ วันนี้นะคะ ก็จะมารดผักยามเช้าก่อนนะคะ มาเด้อมาเด้อมาช่วยป้าอรนะคะรดผักยามเช้านะคะ น้ำก็กำลังไหลนะคะคุณ FC น้ำกำลังไหล รดผักยามเช้า แดดก็เริ่มออกแล้ว น้ำก็เริ่มไหลแล้ว วันนี้ก็จะไปส่งกล่องข้าวให้คุณ FC นะคะ ป้าอรก็ต้องรีบรดผักช่วงเช้าก่อน เวลาไม่เคยคอยท่าใครนะคะ วันเวลาเดินเร็วเร็ว ทำอะไรก็ ไม่ค่อยจะทันกับเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเดินเร็ว แม่ขาวเอ้ยไม่กินข้าวเหรอลูก กินข้าวดินั่นน่ะ กินข้าวเร็ว เดี๋ยว น้องโซดาแย่งกินนั่นน่ะแม่ขาวนวลกินข้าวได้แล้วลูก ตักข้าวให้คนละจานละจานนะคะ รัวละจานละจานก็กินกันหมดแล้ว ดีโอก็กินหมดแล้ว เหลือแต่แม่ขาวนวลนะคะแม่ขาวนวล กินสิลูกแม่ขาวกินข้าวเร็ว วันนี้กินข้าวกับเนื้อปลาเนื้อปลา เนื้อปลาช่อน กินแล้วลูกกินแล้ว เนื้อปลาช่อนนะคะป้าออนต้มข้าวนะคะแล้วก็เอาเนื้อปลาใส่เนาะ ปลาช่อนนะคะปลาช่อน ปลาช่อนน้อย ต้มแล้วก็คลุกข้าวนะคะ น้องโซดา อย่าแย่งของแม่ขาวกินนะลูก แม่ตักให้คนละเต็มถ้วยเลยนะถ้วยใหญ่ๆเลยลูก กินให้หมดกินให้หมดในถาดในจานนะลูก น้ำก็เริ่มไหลแล้ว เดี๋ยวลดเยอะๆหน่อยนะคะ ผักจะได้ชุ่มชื่นนะคะ รดตอนเช้า รดเยอะๆนะคะ ล้างน้ำหมอกด้วย ผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดมาเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC มาดูใกล้ๆนะคะ ผักที่ป้าอรรดนะคะ ก็จะรีบรดให้เสร็จเร็วๆ ก็จะได้ไปส่งกล่องข้าวให้คุณ FC เนาะค่ะเนาะวันนี้นะคะ เข้าเมืองวานอนนิวาสนะคะ คุณ FC เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC ไปดูผักนะคะ ที่ป้าอรรดเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ ผักกำลังน่ากินนะคะ คุณ FC กำลังน่ากินนะคะ นี่นะคะ ผักหอมบัว ที่ป้าอรชำวันก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นสลัดนะคะ สลัดแก้ว สลัดแก้วป้าอรปลูกใส่ริมนะคะ ริม หิมพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ก็มีผู้ใหญ่แนะนำให้ป้าอรทำเนาะป้าอรก็เลยต้องทำนะคะ ต้องทำ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี นี่ก็ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักสองต้นป้าอรถอนออก ก็เลยเอามาชำใส่ด้วยกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายกำลังงามนะคะกำลังงาม เดี๋ยววันนี้ป้าอรเข้าเมืองก็จะซื้อปุ๋ยมานะคะ ปุ๋ยยูเรียนะคะ ปุ๋ยยูเรียเม็ดขาวๆเนาะค่ะเนาะก็โลประมาณ35 บาทหรือ40 หรือ40 บาทนะคะ คุณ FC ป้าอรก็จะซื้อมาแล้วก็มาจะมาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ ลดนะคะเนาะ ผักจะได้เขียวนะคะ งามด้วยนะคะนี่ค่ะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะรีบรดนะคะโน่นก็ผักหอมชีนะคะ ผักหอมชี แปลงใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวป้าอรพาไปดูใกล้ๆนะคะ คุณ FC นี่นะคะ ก็ปลูกผสมผสานกันนะคะ คุณ FC เป็นสลัดแก้ว ต้นพันธุ์ก็เอามาจากจำปาดงนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็จะปลูกเอาไว้ เอาแนวเนาะ เขาเรียกว่าเอาเม็ดนะคะทำพันธุ์นี่นะคะ ก็จะเก็บไว้หน่อยนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าหายากเหลือเกินนะคะ สลัดพันธุ์นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าหายากนะคะป้าอรไม่รู้จักชื่อว่าเป็นชื่อผักสลัดอะไรเนาะเขาก็คงจะมีขายตามท้องตลาดนะคะ นี่นะคะ ผักหอมชีนะคะ หอมป้อม กำลังงามนะคะกำลังขึ้นงามนะคะ เนี่ยป้าอรจะรีบรดให้เสร็จนะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ นี่นะคะ สลัดแก้ว อันนี้คือป้าอรเอาไว้นะคะ ตั้งใจเอาไว้ ทำพันธุ์เอาแนวเนาะเอาเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่ค่ะกำลังออกดอกนะคะกำลังออกดอกนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรก็จะมาลดน้ำให้เยอะๆนะคะ ดินจะได้ชุ่มๆชื่นๆนะคะเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ